สวัสดีครับผม ตาหนุ่มมาอีกแล้วจ้ะนะครับเลิกงานแล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะค่ำหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับ ก็อยู่หน้าเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา จะหกโมงแล้วนะครับผมจะหกโมงแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม นะครับก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้ก็มีเพื่อนนะครับเพื่อนคอมเมนต์มานะครับผมเพื่อนที่ เอ่อ เอฟ ซี ผมเนี่ยแหละนะครับคอมเมนต์มาว่าคลิปที่แล้วนะครับที่ผม รีวิวตัว ไฟ โซลาร์เซลล์นะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับอยากจะรู้ว่าผมติดตั้งตรงไหนนะครับ ความคืบหน้ามันจะสว่างไหมนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาดูนะครับพามาดูนะครับว่าผมติดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อ่านี่นะครับผมผมติดตั้งอยู่ตรงนี้นะตรงขื่อบ้านนี้นะครับผม แล้วก็สายลากไปนู่นนะครับลากไปนู่นเลยนะครับผม แผงอยู่บนหลังคา ห้องน้ำนะครับตรงนู้นนะครับแผงเห็นไหมครับ เนี่ยครับสายก็แปดเมตรนะครับโยงมานี่นะครับผม นี่ครับแผงอยู่บนหลังคานะ นะครับตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับเป็นเวลาค่ำแล้วนะครับผม สายก็ให้มาแปดเมตรนะครับผมเดินมาปึ๊บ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 มานี่เลยนะครับ มานี่เลยนะครับติดไว้ตรงขื่อบ้านนี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่นะครับ ก็เวลานี้ก็เป็น หกโมงกว่าแล้วนะครับจะทุ่มแล้วนะครับมันก็เลย แสงก็เลยไม่มีนะครับตอนนี้นะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันจะสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อ่า เดี๋ยวติดตามกันนะครับ อ่านะครับตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับผมทุ่มกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับว่าไฟ ตัวสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ของผมนะครับ มันจะสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับขอมาว่าอยากจะรู้ว่าไฟมันจะสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยที่ผมปิดไฟในคอกวัวปิดไฟหมดแล้วนะครับมีแค่ไฟข้างบนนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเลยครับผม อ่า เปิดเลย ผม อ่านี่นะครับผมนี่นะอันนี้คือเปิดแบบไฟสุดๆเลยนะครับสว่างสุดๆเลยนะ อันนี้เลยนะครับผม นะครับตรงนู้นนะครับติดตรงขื่อบ้านตรงนู้นนะ นี่นะครับมองเห็นชัดเจนนะครับสว่างตาแตกเลยนะจ๊ะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่นะครับ นี่ครับไฟลงมาตรงพื้นตรงนี้นะครับผมสว่างไปถึงนู่นเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับผมสว่างเลยนะครับ สว่างตาแตกเลยนะจ๊ะไปถึงนู่นเลยนะครับถึงคอกวัวด้วยนะครับนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะครอบคลุมประมาณสัก สามสิบ สามสิบตารางเมตรหรือเปล่านะครับอันนี้ผมผมลืมแล้วนะ อ่าครับ อันนี้คือติดต้นไม้นะครับอ่านี่นะครับก็ทำกับคงกับข้าวก็ทำตรงนี้นะครับนี่นะครับสว่างมาถึงนี่เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์มานะครับผมก็อยากให้ผมทดลองอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมถ้าผมมีอุปกรณ์ผมก็จะทำให้เพื่อนดูนะครับ อ่าโอเคครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ